โอเค มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Morying Clinic ทุกคนนะคะ ก็วันนี้อยู่กับหมอโป้งนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณบอลนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมาลบรอยสักให้ดูกันนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าตัว Pico เลเซอร์ตัวนี้ค่ะเขาเก่งมากในเรื่องของการลบเม็ดสี และเก่งมากในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน รอยสักถือว่าเป็นเม็ดสีชนิดหนึ่งซึ่ง Pico ตัวนี้ค่ะ ก็สามารถจัดการได้ทุกเม็ดสีเลยนะคะ ซึ่งปกติเครื่องตัว เลเซอร์เก่าๆมันก็จะไม่ สามารถลบบางเม็ดสีได้ อย่างเช่นสีแดงหรือสีส้มจะลบค่อนข้างยาก แต่ว่า Pico ตัวนี้ค่ะ สามารถลบได้ทุก เม็ดสีนะคะ ก็เดี๋ยวสอบถามคุณบอลนิดนึง อันนี้คือสักตรงนี้สักมานานด้วยยังคะ
นะครับตั้งแต่อายุ15ครับตอนสมัยเรียนมัธยม
อ๋อก็ มัธยมก็หลายปีแล้วนะใช่ไหมคะ
หลายปีแล้วครับ
โอเค แล้วก็วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจลบคะ
พอดีจะ เบื่อแล้วรูปนี้จะเปลี่ยนรูปอื่นครับ
โอเคค่ะ แล้วทำไมคุณหมอถามอย่างนี้เลยคุณบอลถึงเลือกเป็นตัว Pico ค่ะทั้งที่การลบรอยสักมันก็จะมีหลายๆเลเซอร์ให้เราเลือกอะไรเงี้ยค่ะ
ผมก็ศึกษาข้อมูลก่อนมารู้ว่าผมก็
ค่ะ
อ่านหลายๆรีวิวผมว่า Pico เนี่ยน่าจะ
อ๋อ
ลบแล้วรอยหาย ง่ายที่สุดโดยไม่ทิ้งรอย
ก็ศึกษามาบ้างระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
บางระดับหนึ่งครับ
อ๋อโอเคใช่เลยนะคะ เจ้า Pico ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีความยาวคลื่นที่755คือปกติมันก็จะมีเลเซอร์มันจะมีหลายความยาวคลื่นตั้งแต่500 555 755 แล้วก็1064อย่างเงี้ยค่ะ คือยิ่งความยาวที่มันลึกอ่ะมันก็จะลงไปได้ลึก ในส่วนของชั้นเม็ดสีมันจะอยู่ในชั้น 755 เพราะฉะนั้น Pico มันเป็นความยาวคลื่นที่ 755 แสดงว่ามันจะลงไปที่เม็ดสีพอดี มันก็เลยเป็นเครื่องที่ สามารถลบรอยสักลบ
แต่เราก็ร้อย
pigment ต่างๆ ได้ดีที่สุดในตอนนี้
ครับผม
โอเค และที่สำคัญของตัว Pico คือเขามีความเร็วถึง 10 ยกกำลังลบ 12 ซึ่งมันเร็วมาก มันก็เหมือนปืน เขาเรียกว่าปืนอะไรอ่ะ ปืนที่มันเร็วๆปืนนะใช่
M16 แล้วนะครับ
พอมันเร็วปุ๊บ มันก็จะตรงจุดกว่า แล้วมันก็จะไม่ไปโดนรอบข้าง
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเรามายิงรอยสักของคุณบอลนิดนึงให้ดูนะคะ แล้วก็หลายๆ คนจะกังวลว่ายิงรอยสักไปแล้ว มันจะเป็นแผลหรือเปล่า มันจะบวมแดงหรือเปล่า ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่คุณบอลต้องกังวลด้วย
ครับผม
ใช่ไหมคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังทำมันเป็นประมาณไหน แล้วก็ ช่วงระหว่างทำเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะคะ ความยากของเจ้ารอยสักก็คือการปรับพลังงานค่ะ การปรับพลังงานให้ได้ end point ที่เหมาะสมแล้วก็ที่ดีนะคะ
อันนี้คือต้องทำบ่อยไหมคะหมอ
รอยสักใช่ไหมคะรอยสักแนะนำเว้นประมาณ6อาทิตย์ถึง8อาทิตย์ค่ะ
ต้องเว้นเยอะไหม อืม
ทำจะถึงจะทำครั้งหนึ่งนะคะรอยสักเราจะไม่ทำบ่อย
มันรีบยิงไม่ได้เหรอ
สาเหตุ ที่เราจะไม่ยิงรอยสักบ่อยเพราะว่าทุกครั้งที่มีการยิงเลเซอร์ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ตัวไหนก็ตามค่ะเวลาเรามีพลังงานลงไปที่ผิวปุ๊บอะผิวมันจะเกิดการอักเสบก่อนพอมันเกิดการอักเสบปุ๊บมันก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ ซ่อมแซมตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ผิวมันมีการอักเสบแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่อัดอะไรเขาไปอีก เพราะมันจะแย่ลงเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้เขาซ่อมแซมตัวเองไปก่อน เลยอาจจะต้องทำประมาณ6อาทิตย์ครั้งค่ะ
อืม
พูดสวิต แสงมันจะจ้าจ้านิดนึงนะ
ครับผม
หมอเริ่มยิงนะคะ เจ็บไหมคะ
มันก็จี๊ดๆครับผม
หมอไปต่อนะคะ
ครับ
อันนี้เฮิร์ตเท่าไหร่นะ ปรับลงเป็น1ต่อนะคะ
หมอก็จะไล่ตามรอยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ มันก็จะ ไล่แบบจุดต่อจุดตามรอยหลังยิงมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า
เห็นเลยนะมันก็จะขาวๆนิดนึง
ใช่มันก็จะขาวนิดนึงแต่อีกสักแป๊บนึงมันก็จะ กลับมาดำตามรอยสักแล้วซึ่งระยะเวลาคือปกติเลเซอร์เวลาเราปล่อยลงไปอะค่ะมันจะไปทำให้เม็ดสีแตกออกก่อนแล้วก็จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆพวกนี้มาเก็บกินเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา2อาทิตย์แรกมันอาจจะยังจางไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าถ้า2อาทิตย์ถัดไปอะค่ะพวกเม็ดเลือดขาวเขาเก็บกินเม็ดสีพวกนี้หมดก่อนมันก็จะเริ่มขาวขึ้น เจ็บไหมคะ
จี๊ดนิดเดียวครับจี๊ดครับ
จี๊ดๆนิดเดียวเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ครับ
โอเคก็เดี๋ยว
เดี๋ยวหมอจะยิงต่อก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวหมอก็จะเก็บ ของบอลต่อซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ลาแฟนเพจ Morying Clinic ทุกคนไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ใหม่นะ
ครับผม
สักเจ็บกว่าเดี๋ยว
ครับ